สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกท่านนะคะ วันนี้มาดามอยู่ที่ตึก The PARQ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทางออก 2 นะ ถ้าเพื่อนๆมา MRT หรือถ้าจะขับรถมาก็ได้ค่ะ ที่จอดรถสะดวกสบายมาก
อืม
แต่วันนี้มาดามมาที่ BMOC Clinic นะคะ
อืม
ชั้น 2 นะคะ ของตึก The PARQ เพราะว่ามาดามจะแนะนำเรื่องการทำฟันเนาะสุขภาพฟันเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญรองจากสุขภาพกาย เพราะว่าใช้บดเคี้ยวอาหารแทบจะทุกมื้อใช่ไหมทุกวันทุกวันทุกวันถ้าฟันเราห่างฟันเรามีปัญหาเราก็กินอาหารไม่อร่อยไม่มีความสุขค่ะ สโลแกนของคลินิกว่าอะไรคะ Where Happy Smiles Begins ค่ะ
เออ
ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสเชิญมาพบกับคุณหมอของมาดามดีกว่าเชิญค่ะ
เออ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 
ค่ะก็มาอยู่กับคุณหมอนะคะ ที่แบบว่าช่วยดูแลเรื่องฟันให้มาดามนะคะ ว่ามาดามมีปัญหาเรื่องการจัดฟันเนาะวันนี้อยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงว่าแบบว่าสุขภาพฟันขนาดไหนที่จะต้องแบบว่ามาหาเพื่อเตรียมตัวดัดกับทำยังไงเพื่อป้องกันไม่อยากให้ดัดอะไรอย่างเงี้ย
ดัดจริตเหรอคะ
เออไม่ใช่ค่ะดัดสันดาน
ดัดสันดาน
เพราะว่าเพื่อนมาดามดูสิคะดูพูดจาเดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลาเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ หมอหนูนะคะ BMOC นะคะ จริงๆ คลินิกเราก็มีแล้ว 2 สาขา ก็คืออยู่ที่ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็อยู่ที่ประชาอุทิศ อันนี้เป็นคลินิกที่ 3 ก็เดินทางสะดวกอะค่ะ
อืม
มาจาก MRT ได้เนาะ ก็สำหรับของมาดามเนี่ย จริงๆ ตอนแรกที่มาดามมาเขาก็สวยของเขาอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าฟันเขาห่างก็เลยต้องจัดฟัน
หัวเราะทำไม อ๋อ มีความเป็นเคสมอสนิดๆแต่ว่านะคะ มีปัญหา ทุกคนเคยถามมาดามเหมือนกันว่าฟันสวยอยู่แล้วมาจัดทำไมเปล่าดิฉันอุดปิดเอาไว้ค่ะ ปิดพรางเอาไว้ก็เลยแบบว่าพอเลาะออกมาโอ้โหมีความห่างเนาะแล้วก็แบบว่าพอดีพอแบบว่าพอไปหาคุณหมอบอกว่าเช็คทุกปีทุกปีหมอบอกว่าเอ้ยมันจะทำให้เหงือกร่นนะข้างในมันดันกัน ก็เลยจำเป็นต้องรื้อแล้วก็มาปรึกษาพี่หนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่จัดฟันเนี่ยก็มี2แบบก็คือจัดเพื่อความสวยงามก็คือเราก็อยากจะสวยเนาะใครฟันยื่นฟันซ้อนเกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะจัดฟันเนาะมันก็จะเสริมบุคลิกภาพเหมือนมาดามที่แบบสวยอยู่แล้วก็สวยไปอีก
ใช่ใช่
อื
อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอมาดามก็ได้ลดแลกแจกแถมจากคุณหมอ <laughs> มาดามก็ได้ลดแลกแจกแถมจากคุณหมอบิดว่าคุณหมอจะว่า
ม ขออภัยที่กล้องสั่นนะคะ อืม
ลดให้มาดามหน่อยนะคะไม่มีตังค์ต้องออกเอง
แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญก็คือการสบฟัน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเคี้ยวไม่ได้อย่างเช่นคนที่เขาขากรรไกรยื่นมากๆเขาก็ไม่
อืม
อืม
สามารถที่จะเคี้ยวข้าวได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องมาปรึกษาเพื่อที่จะจัดฟันให้เขาสบฟันได้ หรือใครที่แบบยื่นมากๆหรือฟันหน้าไม่สบกันเลยเนี่ยมันก็จะมีผลต่อทั้งไม่ใช่แค่การบดเคี้ยวแต่ว่ามีผลกับการพูดบางทีการพูดบางเสียงอย่างเช่นสอเสืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต่อเต่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดเป็นเสียงภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็น TH SH อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันต้องใช้แบบฟันหน้าประกบกันอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ชัดก็ถ้าคนที่มีปัญหาอย่างเงี้ยเรื่องการสบฟันการบดเคี้ยวแล้วก็ความสวยงามก็มาปรึกษากับเราได้นะคะเรื่องการจัดฟันของเราเนี่ยมีคุณหมอเฉพาะทางจริงๆของเรามีคุณหมอเฉพาะทางทุกสาขาเลยค่ะแต่ว่าก็จะเชี่ยวชาญทุกสาขาคุณหมอจัดฟันก็จะเป็นคุณหมอหนูเองแล้วก็จะมีคุณหมอท่านอื่นๆที่เป็นคุณหมอเฉพาะทางหมดเลยนะคะ
อืม อื
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ
อ่ะ
คือมาเพื่อนมาดามเนี่ยมาดามแนะนำมา2คนแล้วให้มาหาคุณหมอนะคะ <laughs> เพราะว่าคนนึงฟันห่างค่ะ มาดามบอกว่าอุ๊ยปล่อยได้ยังไงอะเธอฟันห่างแบบนี้ไม่ใช่อะไรในทางโง่เฮงเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเก็บเงินไม่อยู่ซับรั่วนางก็เลยรีบมาปรึกษาเลยค่ะ ช่างกล้องของมาดามเองอะค่ะ <laughs> อย่านะยืนทำเป็นเงียบค่ะ อีกคนนึงเป็นแบบแอร์โฮสเตสนะคะ จากแบบ Invisalign เนาะ Invisalign ที่นี่ก็มีนะคะ เพราะว่าต้องจัดแบบใสอะไรอย่างนี้เนาะ เผื่อแบบว่าประสบปัญหาเรื่องราคาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็โทรเข้ามาปรึกษาหรือคุยกันก่อนได้บางทีมีโปรโมชั่นแต่ละเดือนใช่ไหมคะพี่หนูบางทีแบบว่าแบบว่าพี่หนูคะเงินสตางค์ไม่ค่อยมีจะแบ่งจ่ายยังไงดีคะอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาได้ค่ะ แบบว่ามีทางออกชีวิตชีพเปล่าชีวิตมีทางออกให้ค่ะ
อ๋อนึกว่าจะให้ขอยืมเงิน
<laughs> ไม่ต้องไปโศกเศร้าเสียใจนะคะเรามีทางออกโอเคนะ
อืมค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ
อาลาค่ะ
ถ้าอยากจะแบบว่ามาจัดฟันพกฟันหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะขูดหินปูนอะไรก็มีเนาะแบบว่าทำง่ายๆใช่ปะถอนฟันบางคนต้องโดนล้อออกอะไรอย่างเงี้ยช่างกล้องของมาดามเองค่ะ <laughs> นะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
อ่า